เคยสงสัยกันไหมครับว่า แนวคิดหรือปรัชญาที่มีอายุยาวนานถึง สองพันห้าร้อย ปีเนี่ย มันอยู่รอดมาได้ยังไง อะไรคือกลไกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความยั่งยืนของภูมิปัญญาโบราณขนาดนี้ วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสเรื่องนี้กันครับ นี่คือคำถามตั้งต้นที่สำคัญมากเลยครับ การที่ไอเดียหนึ่งจะเดินทางข้ามยุคสมัยมาได้เป็นพันๆปีเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ หรือว่าเป็นเรื่องบังเอิญแน่ๆครับ แต่มันต้องมีการออกแบบที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ข้างใน เรื่องมันเริ่มจากคำพยากรณ์ในคัมภีร์โบราณเลยครับ ที่บอกเอาไว้ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า จะมีอายุขัยจำกัดอยู่แค่ ห้าพัน ปีเท่านั้นเอง ก่อนที่ทุกอย่างจะค่อยๆเลือนหายไปจนหมดสิ้น นี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่ระบบนี้ต้องเผชิญ และนี่ก็คือแก่นที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ครับคำพยากรณ์แห่งความเสื่อม ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของเวลาที่เดินไปข้างหน้าเฉยๆนะครับ แต่มันคือกระบวนการที่มีลำดับขั้นตอนอย่างเป็นระบบเลย คือการเสื่อมสลายเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบพรวดเดียวหายไปเลย แต่เป็นกระบวนการ ห้า ขั้นตอนที่เรียกว่าอันตรธาน ห้า ครับ มันเริ่มจากการที่การบรรลุธรรมหายไปก่อน แล้วก็ตามมาด้วยการปฏิบัติที่ค่อยๆหายไป จากนั้นก็คือตัวคัมภีร์หรือแผนที่ของเรานี่แหละครับที่หายไป แล้วก็ค่อยเป็นสัญลักษณ์ และสุดท้ายคือพระธาตุ ซึ่งลำดับที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดเลย ทีนี้เพื่อรับมือกับคำพยากรณ์นี้ ระบบได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าสัทธรรม สาม ขึ้นมาครับ มันไม่ใช่แค่รายการ สาม ข้อที่ท่องจำกันนะ แต่มันคือระบบนิเวศแห่งการตื่นรู้ทั้งหมด เป็นกลไกป้องกันความเสื่อมที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดมากๆ สัทธรรม สาม เนี่ยประกอบด้วย สาม เสาหลักที่ทำงานเชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์เลยครับ คือปริยัติหรือก็คือพิมพ์เขียวที่เป็นทฤษฎี ปฏิบัติก็คือเส้นทางของการลงมือทำ และสุดท้ายคือปฏิเวธหรือการรู้แจ้ง ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ทั้ง สาม ส่วนนี้แหละครับ คือหัวใจของระบบความยั่งยืนทั้งหมด เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่องค์ประกอบแรกกันเลย ปริยัติ ซึ่งเป็นเหมือนรากฐานของทุกสิ่งทุกอย่างในระบบนี้ ปริยัติสัทธรรมก็คือตัวคำสอนที่ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกนั่นเองครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ มันก็เหมือนกับแผนที่หรือธรรมนูญที่เป็นมาตรฐานกลางเอาไว้ตรวจสอบว่าการปฏิบัติใด ๆ ของเราเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า เพราะถ้าไม่มีแผนที่นี้ การเดินทางก็อาจจะหลงทางได้ง่าย ๆ เลยใช่ไหมครับ แต่ที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือ ตัวทฤษฎีเองเนี่ยแหละครับ ที่ระบุเอาไว้เลยว่าท่าทีในการศึกษาแผนที่ฉบับนี้สำคัญอย่างยิ่งเลย โดยแบ่งผู้ศึกษาออกเป็น สาม ประเภท ที่ให้ผลลัพธ์ต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ และนี่คืออุปมาที่คมคายมากๆครับ ที่แสดงให้เห็นถึงอันตรายของการศึกษาประเภทแรกได้ชัดเจนสุดๆ การศึกษาเพื่อเอาชนะ เพื่อโต้เถียง หรือเพื่ออีโก้ของตัวเอง ก็เหมือนกับการไปจับงูพิษที่หางนั่นแหละครับ สุดท้ายความรู้ที่ถือไว้ผิดๆนั่นแหละ จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง ดังนั้น ถ้าปริยัติคือแผนที่ ปฏิบัติก็คือการออกเดินทางจริงนั่นเองครับ เป็นการนำความรู้จากแผนที่มาใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองจริง ๆ ซึ่งการปฏิบัติเนี่ยก็ไม่ใช่การทำอะไรตามใจชอบนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการฝึกฝนที่เป็นระบบมากๆ ที่เรียกว่าไตรสิกขา คือเริ่มจากการฝึกฝนศีลเพื่อควบคุมการกระทำและคำพูด จากนั้นก็คือสมาธิเพื่อพัฒนาจิตใจให้มั่นคง และสุดท้ายคือปัญญา เพื่อสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งต่อความเป็นจริง ความสมดุลระหว่างทฤษฎีกับการปฏิบัตินี่เองครับ ที่ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าแรงตึงเครียดที่ดีขึ้นมาในประวัติศาสตร์เลย คือมันมีการถกเถียงกันระหว่างสองสายหลักๆ คือสายคันธธุระ หรือฝ่ายนักวิชาการ กับสายวิปัสสนาธุระ หรือฝ่ายนักปฏิบัติ ฝ่ายหนึ่งก็กลัวว่าถ้าปฏิบัติโดยไม่มีทฤษฎีชี้นำเดี๋ยวจะหลงทางไปกันใหญ่ ในขณะที่อีกฝ่ายก็กลัวว่า นักวิชาการจะกลายเป็นแค่คนที่ความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด ทีนี้พอเรามีทั้งทฤษฎีและการปฏิบัติแล้วสองสิ่งนี้มันเชื่อมโยงกันยังไง มันไม่ใช่แค่เส้นทางตรงๆจาก หนึ่ง ไป สอง นะครับ แต่มันซับซ้อนและแข็งแกร่งเหมือนเชือกสามเกลียว ที่ถักทอเป็นวงจรของระบบ หลวงตามหาบัวพระเถระองค์สำคัญของไทยเรา ได้เคยอุปมาความสัมพันธ์นี้ไว้อย่างคมคายมากเลยครับ ท่านบอกว่ามันเหมือนเชือกสามเกลียวที่ถูกฟั่นรวมกันจนแน่น แยกจากกันไม่ได้ คือมันไม่ใช่ขั้นตอนที่แยกขาดจากกัน แต่เป็นสิ่งที่ถักทอเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ ตอนแรกเนี่ย เมื่อเรามองเผินๆ ระบบนี้อาจจะดูเหมือนไหลไปในทิศทางเดียวใช่ไหมครับ คือจากพิมพ์เขียวหรือตัวแผนที่นำไปสู่การเดินทาง และไปจบที่การถึงจุดหมายปลายทาง ฟังดูง่ายๆ ตรงไปตรงมา แต่ตรงนี้แหละครับ คือหัวใจของระบบทั้งหมดเลย ผู้ที่บรรลุถึงการรู้แจ้ง หรือปฏิเวธเนี่ย จะย้อนกลับมายืนยันความถูกต้องของพิมพ์เขียวอีกทีทำให้แผนที่ฉบับนั้นมันมีชีวิตขึ้นมา แล้วก็น่าเชื่อถือสำหรับคนรุ่นต่อไป นี่คือวงจรป้อนกลับหรือ feedback loop ที่ทำให้ระบบนี้สมบูรณ์ และขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าได้ และนี่ก็คือปฏิเวธสัทธรรมครับ ผลลัพธ์ที่เป็นประสบการณ์ตรง ที่มันพิสูจน์ให้เห็นว่าแผนที่นี้ใช้ได้จริงนะ มันนำไปสู่จุดหมายได้จริง และการพิสูจน์นี้เองที่กลายเป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีเลยครับ ที่หล่อเลี้ยงให้คนรุ่นต่อๆไป เกิดความเชื่อมั่น และมีความกล้าที่จะออกเดินทางตามแผนที่นี้ต่อไป เอาละครับ ทีนี้เราลองย้อนกลับไปที่คำพยากรณ์แห่งความเสื่อมกันอีกครั้ง เพื่อจะดูว่าแล้วจุดอ่อนหรือจุดแตกหักที่แท้จริงของระบบอัจฉริยะนี้ มันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ เมื่อเรากลับมาพิจารณาลำดับการหายไปอีกครั้งด้วยความเข้าใจใหม่นี้ การวิเคราะห์มันได้เผยให้เห็นข้อสรุปที่น่าประหลาดใจมากๆครับ เกี่ยวกับจุดที่เรียกว่า จุดที่เมื่อผ่านไปแล้วจะไม่สามารถหวนคืนกลับมาได้อีก เพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ ถึงแม้ว่าการปฏิบัติจะเสื่อมถอยไป ผู้ที่รู้แจ้งจะหายไป แต่ระบบนี้ยังสามารถรีบูตหรือเริ่มต้นใหม่ได้เสมอครับ ตราบใดที่สิ่งหนึ่งยังคงอยู่ นั่นก็คือตำราทฤษฎี หรือปริยัตินั่นเอง คัมภีร์โบราณถึงกับกล่าวไว้อย่างหนักแน่นเลยครับว่า เมื่อปริยัติยังดำรงอยู่ ศาสนาย่อมเป็นอันตั้งอยู่ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่พิมพ์เขียว หรือแผนที่มันหายไป ก็จะไม่มีอะไรเหลือให้ฟื้นฟูอีกต่อไป และนั่นก็คือการล่มสลายอย่างถาวรของระบบอย่างแท้จริง รหัสแห่งการอยู่รอดอันเก่าแก่นี้ มันได้ชี้ให้เห็นถึงความท้าทายที่เป็นอมตะนะครับ และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราในยุคนี้ได้คิดต่อว่า ท่ามกลางข้อมูลข่าวสารที่ท่วมท้นในปัจจุบันเนี่ย มีพิมพ์เขียวแห่งปัญญาฉบับไหนบ้าง ที่เราอาจจะกำลังละเลย หรือหลงลืมที่จะปกป้องรักษามันเอาไว้